ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไท
ตอนนี้นะคะติดตามรางวัล ธงชาติอยู่นะคะ
ย เป็นประชา
ค่ะลำดับต่อไปเชิญประเทศพม่าค่ะ
ไอ้เบิ้มร้องเพลงชาติพม่า
การอินเดีย
เอาไล่ตัว
สะบัดมือ
เอาเดินไปดิเดินไปดิ
ต่อไปเราจะประกาศรายชื่อนักกีฬานะคะตอนนี้มีการแลกธง
ควายเดินทั้งคู่เลยอย่าเพิ่งเดินไอ้
ระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่าค่ะ
ชงด้วยตอนแรกโยนเหรียญด้วย
นักกีฬากำลังร่วมกันถ่ายภาพ ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
โยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง ไอ้เหี้ย เอาความรบ
ประกาศเลยชื่อนักกีฬาก่อนประกาศเลยชื่อ
เอาความรบปั่นหัวมันก้อยกัน
นักกีฬาหมายเลข1ได้แก่นายกมลหน่อเสียง
เอา
นักกีฬาหมายเลข2ได้แก่นายปราโมทสอนทิพย์ นักกีฬาหมายเลข3ได้แก่นายพรชัยทรัพย์พนัสจ๊ะ และหมายเลขที่4ได้แก่นายไพศาลแก้วสา ต่อไป รายชื่อนักกีฬาจากประเทศพม่าหมายเลข1ได้แก่ต้องยองเมียว
เฮ้ยกรรมการ
เฮ้ยกรรมการมาจากอินเดียอินเดีย
อินเดียอินเดีย
ขออภัยค่ะเกิดการผิดพลาดนิดหน่อย
ผู้ตัดสินประกาศทีหลัง
หมายเลข 1ก็ได้แก่ลุงยุงเมียวจา หมายเลข2ได้แก่สงงงง หมายเลข3ได้แก่เทนแมนเดีย หมายเลข4ได้แก่รุดมุดเนีย
กรรมการจากประเทศอินเดีย
ปรบมือกับนักกีฬาด้วยค่ะ
การ
กรรมการด้วย
กรรมการเราได้รับเกียรติจาก
กูสองคนละ กูสองคนละ
กรรมการมาจากประเทศอินเดียได้แก่ เดี๋ยวชื่ออะไรวะเนี่ย
คล้ายๆไทย
อับดุลละมาวะ
มึงเนี่ย
การงงเล่าเว้ย เฮ้ยกรรมการด้วย
ลงสนามนะคะ
กรรมการ